กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider นะครับกับคำถามที่ผมถามคุณผู้ชมทิ้งเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วว่า รู้สึกใช่ไหมว่าดารานั้นโชคดีใครที่ได้เป็นนะ แต่ว่าสกู๊ปนี้จะทำให้คุณผู้ชมนั้นต้องเปลี่ยนใจครับ มาค้นหาเหตุผลพร้อมๆกันครับว่าทำไมเป็นดารานั้นไม่ได้โชคดีเสมอไป เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ใครว่าเกิดเป็นดาราแล้วดีมีที่ไหน ก็ไม่ทั้งหมดหรอกนะคะ บางทีการเป็นดาราจะหยิบจะจับอะไรแต่ละทีก็ยากซะเหลือเกิน ดูอย่างซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา ที่อยู่ๆก็โดนว่า เรื่องที่เจ้าตัวควักเงินซื้อกระเป๋าใบหรูเพื่อเป็นการให้รางวัลแก่ชีวิตตัวเอง ก็ยังไม่วายโดนค่อนแขวะว่าน่าจะเอาเงินที่ไปซื้อกระเป๋าไปทำบุญซะมากกว่าแหมพูดแบบนี้สาวอ้ำก็ของขึ้นเลยนะสิคะ
ซื้อความสุขให้กับตัวเอง ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้เอาเงินของใครมาซื้อด้วยจริงๆแล้วนะแล้วเงินส่วนตัวก็เอาไปทำบุญเป็นปกติอยู่แล้วค่ะทำเกือบทุกเดือนอยู่แล้ว
ก็เพราะสาวอ้ำเขาทำบุญออกจะบ่อย ยิ่งกับบรรดาน้องหมาแล้วก็สาวอ้ำเขาทุ่มเต็มที่ เรื่องนี้ใครๆก็รู้ ส่วนสาวคนนี้แตงโมภัทรธิดาที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ผิดตลอด ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ผิดก็โดน ฝากร้านก็โดน งดฝากร้านก็โดน ไอจีปลอมก็โดน มีแฟนก็โดน อะไรอะไรก็โดน จนเจ้าตัวถึงกับต้องออกมาตัดพ้อด้วยการแต่งเป็นกลอนผ่านอินสตาแกรมซะยาวยืด เรื่องดราม่ายังไม่จบ เพราะขนาดซุปตาตัวเล็กอย่างยายารัสยา ก็โดนกับเขาเหมือนกันค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าสาวยายาเขาโพสต์ข้อความเอาใจแฟนคลับว่าคิดถึงคิดถึง แต่บังเอิญรูปที่โพสต์นั้นเป็นรูปใบหน้าที่ไร้เครื่องสำอางเท่านั้นเอง บรรดานักเลงคีย์บอร์ดก็เริ่มทำงานทันที เข้าไปคอมเมนต์ซะจนเจ้าตัวต้องออกมาขอโทษผ่านสื่อ
หนูว่ามันก็เป็นบทเรียนที่ดีนะคะ ก็ถือว่าแบบได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเราก็ควรจะทำทุกวันให้มันดีที่สุดคือ คนติ มันช่วยให้เราแบบปรับปรุงแบบอะไรจุดไหนที่แบบหนูอาจจะไม่รู้ว่าแบบจุดนี้เราบกพร่องก็อาจจะแบบมา อ่านแล้วก็มาปรับปรุงตัวเอง
พร้อมกับบอกว่าต่อไปเวลาจะลงรูปอะไรก็คิดให้ดีๆก่อน แฟนๆจะได้ไม่ผิดหวัง โถ โถโถโถ ใครว่าคนน่ารักทำอะไรก็ไม่ผิดเนี่ย ไม่จริงเลยนะคะ และแม้แต่เรื่องงานบุญก็ยังไม่วายโดนเมาส์สำหรับสาวตั๊กบงกชที่ใจบุญควักเงินทำบุญจำนวน7 ล้านบาท แล้วโพสต์ข้อความทำนองว่าอยากอวดบ้าง เห็นเขาซื้อกระเป๋ารถแพงๆเขายังอวดกัน ตอนทำบุญเยอะๆจะอวดกับเขาบ้างไม่ได้หรอหลังจากนั้นแหละค่ะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเธอ และซึ่งประเด็นการทำบุญของเธอก็ถูกหยิบยกเข้าไปพูดในรายการตีสิบด้วยค่ะ
เขียนเช็ค7 ล้านนะฮะ บอกว่าอะไรนะทำบุญเบาๆเขียนไว้ด้วยในอินสตาแกรมหรือไงเนี่ย
ใช่
ทำบุญเบาๆตั้ง7 ล้านหลังจากที่พอแต่งงาน
คือเคยตั้งจิตอธิษฐานกับหลวงปู่สดที่วัดปากน้ำ
วัดปากน้ำ
ไว้ว่าถ้าลูกมีเงิน ถึง100 ล้าน ลูกอยากจะทำบุญกับหลวงปู่
อืม
สัก7 ล้านเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราทำงานเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ยเรามีเงินเนี่ยใช่ไหมคะพอจะเลี้ยงชีพเราได้เราก็อยากจะทำบุญใช่ไหมคะ
ซึ่งเธอก็ยังบอกอีกว่าเงินจำนวน7 ล้านนั้นเอาเข้าจริงๆก็ยังไม่พอแก่การนำไปซ่อมแซมวัดทั้งประเทศเลยแหมคนเขาใจบุญขนาดนี้ก็ยังไปว่าเขาอีก ซึ่งก็ไม่ใช่แค่นี้ยังมีอีกหลายต่อหลายคนที่ก็โดนเหมือนกันค่ะกับหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิเนี้ยก็โดนเมาไกลว่าไปสร้างภาพถึงแดนกิมจิกับกรณีการเล่นไอซ์บักเก็ตเมื่อภาพถูกแพร่ออกไปเท่านั้นแหละค่ะถูกคอมเมนต์ต่างๆนานาเล่นเอาเจ้าตัวเกิดอาการฉุนโพสต์ข้อความต่อว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือดแต่แล้วในที่สุดเรื่องก็ไม่มีอะไรเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ขอโทษว่าทำไปอาจจะเป็นเพราะอารมณ์และก็ได้ลบข้อความก่อนหน้านี้ไป บางครั้งเรื่องส่วนตัวของเราก็ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวของเราคนเดียวเสมอไปนะคะเมื่อทุกอย่างถูกโพสต์ให้คนหมู่มากเห็นยิ่งถ้าเป็นดารานักแสดงคนที่อยู่ในแวดวงด้วยแล้วแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องถูกพูดถึงบ้างก็เท่านั้นเอง
ดาราเขาก็เหมือนเราๆทั่วๆไปนี่แหละครับก็อยากจะมีชีวิตปกติอยากจะ show off บ้างอยากจะเล่นกับเพื่อนอยากจะแหย่กับเพื่อนบ้าง บางทีเนี่ยนะฮะการที่ถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลามันก็เป็นความกดดันอย่างหนึ่งนะครับอยู่เฉยๆบางทีก็โดนได้ฮะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคงจะทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าจริงๆความเป็นดารานั้นไม่ได้โชคดีเสมอไปหรอกนะครับเอาละครับแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะกับรายการ True Insider นะครับก่อนจะจากกัน อย่าลืมนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube ครับเพียงเข้าไปในเว็บไซต์ YouTube แล้ว search หา True Inside Channel เท่านั้นเองนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังครับผมลีโอพุทธลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ